เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้ Honda ครับ Civic ปี เก้าหก ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ Civic โฉมสีดอ ผมใช้ได้เลยครับ สีสันเงางามตามรูปนะครับ ชุดแต่งหน้าเป็นของตัวนอกนะครับ เครื่องเกียร์ดีปกติไม่มีปัญหาเกียร์ออโต้ ขับได้ปกติเลย แอร์เย็น วิทยุมีฟัง เล่มเอกสารครบ ภายในสวย เบาะ มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน พิกัดดูรถอยู่บางละมุงชลบุรีครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย คันหน้าเดิมๆครับ ไม่มีรอยชนหนัก หลังคาเรียบๆไม่ผุ สีสันยังเงางาม หน้าตัวนอกครับคันนี้ สามหมื่นสี่พัน บาทครับ Civic สีดอปี เก้าหก เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ